วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดย นายสถิตศรีสงคราม ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วย นางนงพงากอทวัฒน์ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันอปพร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเชิดชูความสำคัญของอปพร ให้ปรากฏแก่สาธารณชนทั่วไป อันจะเป็นเครื่องเตือนใจที่จะได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ในการปฏิบัติงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ณ ศูนย์อปพรเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน เนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด